กะสบายดี
สบายดี
กราบสบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ มื้อนี้พบมาพ่อสะเดยามแดงๆมากินหวานเด้อพี่น้องมื้อนี้
เว้าบ่เป็น
มื้อนี้สะเดกับมากับสาวโบเนาะเอาคนหนึงหายไปได้พี่น้องเลยบัดมามามามื้อนี้สะเดมี
แม่
ใช่
เป็นหวัดเป็นไออยู่
อืมแซ่บหลายพี่น้องเลย ต้มเองกินเองเนาะย่องเองว่าซ่าน
บ่ได้ ร้อนแล้วเนี่ย แม่ความแต่เว็นแย่เนาะ
แม่น ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยทางสะเดนะ ทางนั้นฮ้อนกันอยู่บ่เนาะมิ่นมาบอกสะเดหน่อยเด้ออยู่จังหวัดหลายฝนบ่ตกบ้างเนาะพี่น้อง
ไก่หลาย
เอากินนะแม่ แซ่บอยู่บ่สาโบนี่ฮะแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บดีเนาะ
<laughs> เอาทางสาวๆเพิ่นเด้สานี่เฮ็ดหยังอยู่น่ะคือบ่กินเนาะพี่น้องเพิ่นลดหุ่นบ่
บ่บ่ได้ฮอด
<laughs>
รวม
มากินน้ำกัน <laughs> อันนี้คือน้องสาวซะเด้เนาะพี่น้องนี่ก็น้องสาวคือกัน
น้องสาวโตใหญ่คือคือกันนั้น
เอาอันนี้เป็นพี่เสียสละให้น้องกินหลายกลัวเนาะพี่น้อง <laughs> พี่สาวเลยอดแน่ก็เลยจอยกลัว <laughs> แม่นบ่พี่น้องถ้ามีน้องฮะก็ต้องอดให้น้องและเนาะพี่น้องยันนั้นน้องฮะบ่ใหญ่ยันน้องบ่ได้กินอิ่มเนาะ
พักไปอันนั้นงาม
พักป่านะ พระเจ้าเราสิหนีป้าเลย ยังว่าอยู่ ห่อนล่ะ
ก็คือสิไปบ่
ไป
แม่ท้องนะ
เพิ่นมีงานไปข้างหน้าเพิ่นก็ไปเรื่อยๆเนาะ ลูกอยู่บ่ได้ว่าซั่น กินไหม
เดี๋ยวฟ้าวกินฟ้าวกลับ
แม่นเดี๋ยวก็ค่ำเดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านอีกกลับห้องอีกคิด ตาเด้ตาบ่มาน้ำติ
นอน
มื้อนี้บังเอิญเลยเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้นัดกันเด้เนาะมื้อนี้วันหยังเนาะ วันดีติ
อืม ร้อนในเรือน
<laughs> แบบซะแหล่บ่ได้โทรนัดเลยพี่น้องเอ้ยหมู่ก็มาเด่นอยู่ หน้าห้องพอดีเนาะก็เลยเอาหวานมาสู่เพิ่นกิน
เราไปยืดยืดผม
หวานกามื้อนี้พี่น้อง <laughs> อยู่ไกลแน่เด้อ <laughs> เห็นแต่ถ้วยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นฮอดบานติพุ่นน่ะ
ขี้มูกเล็กน้อย <coughs> ให้คุ้มให้กินอยู่เป็นหวัด
กินกินกินให้พอเดี๋ยวมันก็เศร้าดอกบัดเนาะพี่น้อง
ใช้เลยซับ
อืม
เราบ่ได้เฮ็ดงานสองมื้อ
แซ่บอ่ะเป็นหยัง
เอ้าอันนี้แล้วลุกบ่ได้
อืม
หนักอยู่
อากาศมันร้อนใช่ไหมเนาะ
โอ้เราฟังเพลงเจ้าแหละ
อากาศเปลี่ยนแปลง บ่แม่น
ก็สาวแหล่บ้านนาแม่
แม่นบ่
แต่ผู้ชายได้ร้อง
บ่แม่น
แม่น
แม่นบ่อ่ะแม่นก็แม่นซะพี่น้องเฮาใบไม้ตกลงพี่น้องเอ้ยกินอยู่พุ่มต้นไม้น่ะ <laughs> กินกินพี่น้องเดี๋ยวอากาศมันสิค่ำก่อนเนาะโดนพ่อกันเทื่อเด้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินให้อิ่มเด้อสาวโบสาวเซาเพิ่นเนาะเดินทางไกลกินให้อิ่มๆเด้อ
กินนะ แซ่บอิ่มแล้ว
เกรงใจซะเด้บ่นี่เนาะ
ไม่ได้เกรงใจนะ
อืมมักมันซั่นแหละพี่น้องเนาะ กินกินเนาะ
เอามาให้กินหลายๆโลดมีหยังก็เอามาให้เบิดติ
สาวดาว อันนี้ก็สาวดาวเนาะพี่น้อง นี่แต่พี่น้องเดียวกัน <laughs>
ไม่ได้คู่คือหมูติมาอยู่
ปุ่มต้นไม้เลยต้นไม้ใหญ่ เอามีน้ำก้อนใช่เนาะเอาใส่กินน้ำไปกินหวานเย็นๆ อันนี้ต้มร้อนๆสดๆเลยออกมากินเลยเนาะ
เจ็บท้อง กินเลยเจ็บท้องแล้วบัดกินลงไป
เอา
อ้าวแบบว่าเรายัง
สร้างมาค่ะ
เรายังเจ็บท้องอยู่เดะ เรากินอัน
อ๋อ
พอได้บัดนี้เด้อ
อัน แจ่วอันว่า หมากกะเสะ
อืมแซ่บอ่ะ
ตำหัวจั่งไค
อืม <laughs> บดเดียวพี่น้องเอ้ย
ฉันขอออก
สะเดกเทลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อวันนี้เนาะ
อย่าอันนั้นเด้อตัดออกเด้อเราอายคน
ลาน้อง
ให้พ่อกันคลิปต่อไปเด้อฝากพี่น้อง
ของน้ำมันเข้าได้บ่ซะแหลม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ เนี่ย